อแมนด้าเหมือนมีความรู้สึกว่าไม่สบายนะครับ เหมือนจะเป็นไข้เจ็บคอ สรุปว่ามันขึ้น สอง ขีดครับทุกคนครับ แต่ตอนนี้ห่วงที่สุดคือห่วงตัวน้อยของเราครับ น้องเฟรย่า
เฟรยา
เฟรย่า
ไม่ใช่เฟรยา
ไม่ใช่เฟรย่า <laughs> Cry ทำไม
I don't want to stay without her.
I know. That's okay. We can stay together at the house. You just have the medicine and we can wear the mask all the time. Don't worry about it, okay?
Okay.
Don't cry. We can stay together. สวัสดีครับ สวัสดีชาวแบดบอยทุกคนนะครับ ผมก็คลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปที่ไม่คิดว่าวันนี้จะมาถึงเหมือนกัน เพราะว่าเราครอบครัวเรานะฮะ จริงๆนะตอนแรกคิดว่าภายในอาทิตย์นี้เนี่ยเราจะถ่ายคลิปมาฝากทุกคนกันนะครับ ที่ทุกคนถามว่าเมื่อไหร่จะได้เห็นน้องเฟย่ากันนะครับ วันที่ผมถ่ายวันนี้เนี่ยมันเป็นวันเป็นวันพฤหัสที่ สิบเจ็ด นะครับ ก็กะว่าวันที่ ยี่สิบ จะถ่ายให้ทุกคนดูกันกับน้องเฟย่านะครับ เพราะว่าเห็นทุกคนถามถึงมาเยอะมากเลยนะครับ เผอิญว่าเช้าวันนี้เช้าวันที่ สิบเจ็ด เนี่ยคือตั้งแต่เมื่อวานค่ำๆนั่นแหละอแมนด้าเหมือนมีความรู้สึกว่าไม่สบายนะครับ เหมือนจะเป็นไข้เจ็บคอ ตอนแรกเขาก็คิดว่าเป็นเพราะว่าแอร์หรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ตัวผมเองเนี่ยก็คืออยู่ในห้องเดียวกัน แล้วก็ลูกก็อยู่ห้องเดียวกัน แอร์ก็ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ผมก็หมายถึงว่าตัวตัวผมก็ไม่ได้เป็นอะไร ส่วนอแมนด้าก็บอกเจ็บคอก็โอเคไม่เป็นไร จริงๆวันนี้ก็มีโอกาสจะต้องถ่ายงานกัน แต่สุดท้ายผมก็ไปถ่ายคนเดียวฮะ ก็อแมนด้าไม่ได้ไปนะครับ ก็กะจะมาถ่ายที่บ้าน แต่สุดท้ายก็อแมนด้าไม่ไหว ไม่ไหวก็เลยซื้อยา ซื้อยามาให้อแมนด้าทาน แล้วมาถึงบ้านเนี่ยก็คือมีโอกาสได้เช็คอุณหภูมิของอแมนด้าเขาด้วยเครื่องตัวนี้ฮะ จริงๆเครื่องตัวนี้เองเนี่ยเราจะเอามาเช็คให้เฟรย่าครับ แต่ก็มันก็ work นะ เพราะว่าเราเอามาเช็คให้กับอแมนด้า สุดท้ายอแมนด้าเนี่ยไข้ขึ้น สามสิบเก้า องศาครับ สามสิบเก้า องศาก็ค่อนข้างสูง แต่คือเมื่อเช้าเองอแมนด้า you you did the swab yourself on the morning, right?
Yeah.
อือฮึ But that is just one line.
Yes.
ใช่ครับ ก็คือขึ้นแค่ขีดเดียวเมื่อเช้า แล้วเมื่อกี้ผมก็เลยแบบขอให้
My fever went up in the afternoon.
ก็คือไข้เขาขึ้นสูงแต่ตอนตอนบ่ายๆแล้วแหละ แล้วก็ผมก็เลยแบบเอาอย่างนี้ละกัน เดี๋ยวลอง swab ดูแล้วกันเนาะ ครั้งนี้ก็แบบ swab ลึกหน่อย แล้วก็ swab สองข้างเลย เดี๋ยวผมทำให้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลย swab เสร็จแล้วก็เราก็ไปทำนู่นทำนี่กัน เวลาผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมงครับ ก็มาดูสรุปว่ามันขึ้น สอง ขีดครับทุกคนครับ มันขึ้น สอง ขีดอแมนด้าขึ้น สอง ขีด ผมก็เลยตกใจว่าให้อแมนด้ามาดูอะไรเงี้ย เพราะว่าเขามีอาการปวดเนื้อปวดตัวเจ็บคอ แล้วก็ไข้ขึ้นสูง ก็เลย make sure อีกทีนึงก็เป็น double check ฮะ ก็คือเลย swab ไปอีกครั้งหนึ่ง ก็เลย swab ให้อีกครั้งหนึ่งว่าแบบเรายังไม่คิดว่าแบบเออจะเป็นจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็ swab อีกครั้งหนึ่งมันก็ขึ้น สอง ขีดอีก ก็เท่ากับว่าตอนนี้อแมนด้าก็ สอง ขีดแล้ว ผมก็เลย swab ของผมด้วย เพราะผมก็กลัวเหมือนกันนะว่าจะเป็นหรือเปล่าอะไรเงี้ย ผม swab ไปให้อแมนด้า swab ให้ทั้งสองฝั่งเลย ก็ขึ้นขีดเดียวใช่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้เป็นอะไร ก็เลยพรุ่งนี้ให้ ให้นางพยาบาลมาที่บ้านเพื่อจะมาทำ พี ซี อาร์ test นะฮะ แล้วก็ต้องดูต่อไปว่าว่าว่าเราจะทำยังไงต่อกันในวันพรุ่งนี้วันที่ สิบแปด นะครับ ส่วนตอนนี้ How was your feel?
Tired.
Tired, right?
And pain in my body.
อืม ตอนนี้ปวดตัวไปหมดเลย
In my lungs.
Your lung also?
When I'm coughing, it's like a slime.
อืม ไม่อยากให้เห็น <laughs>
But normally I get like this, but not the fever high. I don't normally get fever as high like this.
Yeah.
Yeah, I thought I got it from the A C or from tired because I didn't sleep like one month.
Yeah.
But I didn't go anywhere.
Yeah, we went just one time from the the shopping mall.
I stay in the house my like five weeks. I can count on my one hand how many times I left the house. I don't know. I'm very careful, always. I'm the one who say, don't walk close to people, wear the mask, wash the hands. I don't touch anywhere. I don't know how I got it.
Yeah, I can feel also because you the one very careful more than me because I'm go out every day for work, but I swab test every day. มันก็เรื่องแปลกเหมือนกันนะ เพราะจริงๆแล้วตัวผมเองผมไปทำงานทุกวันเลยทุกคน แล้วก็ก็ swab ทุกครั้ง ทั้ง พี ซี อาร์ ทั้ง เอ ที เค สลับกันไป ตัวผมเองก็ไม่ยังไม่เป็นอะไร แต่สุดท้ายมาออกที่คุณอแมนด้าเขา ผมก็งงเหมือนกัน แต่ตอนนี้ห่วงที่สุดคือห่วงตัวน้อยของเราครับ น้องเฟรย่า คือตอนนี้ห่วงเฟรย่าครับว่าเฟรย่าจะเป็นยังไง ก็ต้องรอดูพรุ่งนี้ต่อไปครับว่าว่าผล พี ซี อาร์ test จะออกมาเป็นยังไง แล้วก็เราควรจะกักตัวอยู่ที่บ้านไหม หรือว่าอแมนด้าควรจะแยกตัวออกไป แล้วเรายังไม่เป็น แล้วผมจะต้องยังไงต่อไปอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอยากจะถ่ายคลิปมาบอกทุกคนครับว่าจริงๆแล้วตั้งใจนะ ตั้งใจที่จะมาอัปเดตคลิปให้ทุกคนได้ดูน้องเฟรย่ากันนะครับ แต่ที่ผ่านมาที่ยังไม่ได้ทำก็เพราะว่าอแมนด้าเขาแบบนอนน้อยมาก แล้วก็มันช่วงแรกของการตั้งครรภ์เนาะ ก็เลยแบบทุกอย่างมันยุ่งไปหมดอะไรอย่างเงี้ย น้องก็คือนอนกลางวันตื่นกลางคืน กลางคืนงอแงรบกวนแม่เขา แม่เขาก็นอนแบบวันละสองชั่วโมงสามชั่วโมง ก็คือรบกวนน้อยก็เลยไม่มีพลังหรือว่าไม่มีแรงที่จะมา <laughs> ถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ยมาฝากทุกคนนะฮะ แต่ใจใจจริงๆอะอยากอยากถ่ายคลิปมาฝากทุกคนจริงๆ เพราะว่าบอกก็เข้าใจแหละว่าทุกคนก็อยากจะเห็นน้องเฟย่าแล้วอะไรอย่างเงี้ย ผมก็อยากถ่ายให้น้องเฟย่ามาฝากทุกคนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ตอนนี้เวลามันก็ผ่านไปเดือนหนึ่งแล้ว เดือนนิดๆหนึ่งแล้วนะฮะ น้องก็ตอนนี้ก็เริ่มโอเค แต่ก็ยังมีหลายอย่างแหละที่จะต้องมาอัปเดตให้ทุกคนฟังกันว่าการเลี้ยงเด็กมันเป็นยังไงเนาะ แล้วก็น้องเองก็มีอาการยังไง มีสุขภาพเป็นแบบไหนอะไรเงี้ย เริ่มงอแงแหละ อยู่ในนี้ อ๋อ
Mimi's Freya.
เฟรยา
ไม่ใช่ Freya.
ไม่ใช่เฟรยาเหรอ
No.
What is the right name?
ไม่ใช่ Freya.
เฟรยา
Yeah. ไม่ใช่ Freya.
ไม่ใช่เฟรยา
Like you spell my name is wrong.
That's okay. Everyone call you Amanda, but you Amanda.
Amanda. Yeah.
<laughs> See? อยู่ตรงนี้ เฟรยา
We will make a clip later.
Amanda. <laughs> I hope you not worse than than right now.
I hope you don't have. If I'm worse than now, I will die.
No. โอเค เดี๋ยวมาอัปเดตกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ นี่ขนาดป่วยนะ ให้ไปอบ cinnamon bread มาให้กิน We make six pieces, but yours is four, mine is two pieces. Okay?
Okay.
โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ หวังว่าอาการจะไม่แย่ไปกว่านี้นะครับ ทุกคนครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ Cry ทำไม
I don't want to stay without her.
I know.
She's too little.
Yeah, that's okay. We can stay together in the home, at the house. No need to separate. You just have the medicine and we can wear the mask all the time.
Yeah.
It's better?
Yeah.
Don't worry about it, okay?
Okay.
Don't cry. We can stay together. Just have your bread. <laughs> นะ เฟย่าหลับปุ๋ยเลย ตอนนี้หลับ เดี๋ยวสักพักก็ตื่นแล้วฮะ นอนกลางวันตื่นกลางคืนตลอด กวนแม่เขาตลอดเลย หวังว่าลูกจะไม่ติดโควิดด้วยนะ เป็นเวลาประมาณตีหนึ่งครับ หิวนม งอแง เข้าเต้าเวลาครับตอนนี้ <laughs> เป็นอย่างนี้ทุกคืนฮะ คุณแม่เขาเลยเหนื่อยมากเลย แล้วก็นอนน้อย เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อ หรือหลับปุ๋ยก็เป็นได้ <laughs> Good morning ครับทุกคนครับ แปดโมงเช้า ทุกคนหลับแต่เฟรย่าปลุกให้เราตื่นเพราะว่าหิวนมนะครับ แล้วก็ตื่นมากินนม Mommy, how was your feel?
Fever is down a bit.
Fever down?
thirty-seven point five. Yesterday is thirty-nine point five.
Can you check again?
That's okay, check today.
Check already, right?
Yeah, but last night is thirty-nine point five.
อืม ตกใจเลย ไข้เกือบสี่สิบ ส่วนเฟย่าก็กวนนะฮะ ตีสามเมื่อคืน ตีสามกว่า ค่อยแบบง่วงหลับไป ตอนนี้รอมา swab พี ซี อาร์ ที่บ้านครับ รอดูผลว่าเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวก็ค่อยรู้บ่ายๆแหละว่าผลจะออกมาบ่ายๆนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงนะครับ ก็เมื่อเช้าก็ swab ไปแล้วทั้งสามคนเลยนะครับ เป็นครั้งแรกของเฟล่าเฟย่าที่ swab ด้วยนะฮะ แล้วก็อัปเดตอาการอแมนด้าก็คือตอนนี้ไข้อยู่ที่ประมาณ สามสิบหกจุดเจ็ด ก็น่าจะเป็นอุณหภูมิปกติ ตอนนี้ได้แต่แอบหวังว่า เอ ที เค ที่ตรวจเมื่อคืนก็ผลจะผิดเพี้ยนนะครับ อาจจะไปเจอเชื้อเป็นไวรัสตัวอื่นที่ไม่ใช่โควิดนะฮะ รอผล สี่โมงเย็นครับ จะได้ทราบแล้วว่าเป็นโควิดหรือเปล่า หวังว่าอย่าให้เป็นเลย แล้วก็คือจริงๆตั้งใจก็เข้าไปถามเพื่อนๆ ถามฝ้าย ถามคุณอาตัวแทนประกันนะฮะ เขาก็ให้ข้อมูลเรื่องของการรักษานะครับ ก็มีสามระดับเลยเนาะ สีเขียว สีเหลือง สีแดงอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วก็ถ้ารักษาก็อาจจะเลือก Home Isolation เพราะว่าไม่อยากไปโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็ให้ทางโรงพยาบาลส่งยามาให้ก็จะดีกว่า แล้วก็เราก็อยู่กันเองนะครับผม แต่หวังว่าคงผล เอ ที เค ผิดเพี้ยนนะครับ สงสารเลยคนป่วย แล้วก็นี่เป็นเวลา สี่โมงแล้วนะครับทุกคนครับ ก็ผลที่เราทำ พี ซี อาร์ test ตอนเช้าเนี่ยก็ได้ออกมาแล้วนะฮะ ก็ผลก็คือว่าคุณอแมนด้าเองก็ตอนนี้มีมีเชื้อโควิดนะครับ แล้วก็ส่วนตัวผมเองกับน้องเฟรยาเนี่ยไม่พบเชื้อนะครับผม แล้วก็ก็ต้องดูแลกันตอนต่อไปว่าจะยังไงดีนะฮะ แต่ก็คิดว่าน่าจะ Home Isolation ก็น่าจะพอ คิดว่าไม่น่าไปต้องไปหาหมออะไรอย่างเงี้ย ก็หลังจากนี้เดี๋ยวผมคงต้องติดต่อหน่วยงานใดๆดูว่าถ้าทำ Home Isolation เนี่ยต้องทำยังไงบ้าง แล้วก็แต่ก็ยังนั่งคุยกับอแมนด้าอยู่เลยว่าแปลกใจมากว่าทำไมอแมนด้าติดได้ยังไง เพราะงงมาก เพราะว่าอแมนด้าออกบ้านน้อยมาก เพิ่งจะออกไปอาทิตย์ที่แล้วนี่เองฮะที่ไปซื้อของให้ให้เฟรยาในเมือง ไปซื้อเสื้อผ้าให้เขาครั้งเดียวเอง ตัวผมสิน่าจะเสี่ยงมากกว่า แต่เผอิญว่าตัวผมเนี่ยทำงานทุกครั้งก็จะมีการ swab ทุกวันทุกวัน แล้วก็ทำ พี ซี อาร์ เอ ที เค ตลอดนะฮะ ก็ยังแปลกใจว่าเอ๊ะแค่วันเดียวเองที่อแมนด้าออกไปอะไรเงี้ย แล้วเขาก็เป็นคนที่แบบว่าดูแลตัวเองดีมาก สเปรย์ตลอดเวลา แล้วก็ใส่แมสตลอดเวลานะฮะ ไม่ค่อยได้ละเลยสักเท่าไหร่นักนะฮะ แต่สุดท้ายก็ติดมา แต่เอาเป็นว่าไม่เป็นไรครับ เราก็ มันก็ต้องมีสักวันหนึ่งอะที่ใครสักคนจะต้องติดเชื้อมา เพราะว่ามันก็ค่อนข้างระบาดอยู่ในตอนนี้นะฮะ แต่ก็คิดว่าน่าจะไม่เป็นอันตรายอะไรมากนะครับ เพราะว่าแมนด้าก็รับวัคซีนไปแล้วสองเข็มนะฮะไฟเซอร์นะครับแล้วตัวผมเองเนี่ยสามเข็มแล้วเฟรยาเองก็น่าจะได้ภูมิจากแม่เขามาตอนที่คุณอแมนด้าเขาฉีดยาตอนท้อง เอาเป็นว่าหลังจากนี้ก็ต้องดูแลกันตอนต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นยังไงแล้วก็ขอบคุณที่ติดตาม แล้วก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจด้วยนะครับ ที่ส่งให้กันมานะฮะก็ก็ดูแลกันไปครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวว่ากันใหม่ <laughs> ส่วนถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะรีบทำคลิปมาฝากทุกคนนะฮะ เร็วๆนี้แน่นอนครับ ไม่ลืมนะฮะสำหรับคลิปน้องเฟรยานะครับ ก็ ด้วยความที่มันก็อุบัติเหตุจริงๆสำหรับครั้งนี้นะฮะ ก็อย่างที่บอกไปว่าเราตั้งใจจะทำกันวันอาทิตย์นี้ แต่เผอิญว่าวันพฤหัสเราก็มาตรวจเจอซะก่อนว่าไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ตรวจโควิดกัน เอาเป็นว่าถ้ามีโอกาสจะรีบทำคลิปมาฝากนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ แล้วก็ขอบคุณทุก Subscribe เลยที่ติดตาม Bradboy มาโดยตลอดนะฮะ แล้วก็ถ้ามีทุกอย่างสถานการณ์มันปกติดีๆแล้วนะครับ จะรีบทำคลิปมาฝากทุกคนเยอะแยะมากมายแน่นอนนะฮะ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ แล้วก็อแมนด้าฝากขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ติดตามนะฮะ ตอนนี้เขาก็อาการก็ไข้ไข้ไข้ขึ้นลดลดขึ้นขึ้นไข้สูงลดบ้าง ไข้สูงบ้างลดบ้าง แล้วก็ทานยาอยู่นะครับผม อ่ะโอเค คลิปนี้ไปก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
ว่าใจมันเรียกเธอที่รักมันไม่อยู่รักเธอเวลาขาดเธอเหงาใจจนทนไม่ไหว ก็ใจมันรักเธอกว่าใครมันต้องเหนื่อยแทบตายที่ต้องเก็บรักให้อยู่ลึกๆ